Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ ก็อยู่กับผมเช่นเคย FIFABARBOR Channel ครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับนักเตะ CP อีกแล้วนะฮะ แน่นอนว่าวันนี้ผมจะมารีวิวนักเตะ CP กันแบบต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปที่แล้วนะฮะผมได้ถามไปว่าอยากจะให้รีวิวตัวอะไรต่อนะฮะ ก็มีกระแสตอบรับมาเยอะพอสมควรนะฮะว่าอยากให้รีวิวเป็น Alan Shearer ครับ ได้เลยฮะ ขอกันมาเยอะที่สุดก็จัดไปครับ สำหรับ Alan Shearer นะฮะต้องบอกว่าเป็นนักเตะ CP ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างหนึ่งครับ คือมันเป็นนักเตะที่ค่าพลังค่อนข้างเยอะนะในปี CP ครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งเลยแหละ และดูจากค่าพลังตอนนี้เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะสำหรับเชียเลอร์ครับโอเคเลยอะ่ะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเสียดายก็คือดาวนั่นเองครับทักษะเนี่ยแค่ 3 ดาวนะ ถ้าเชียเลอร์ได้มาสัก 4 ดาวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่งามตามมากครับแต่ตอนนี้คือ 3 ดาวมันก็ตามจริงนั่นแหละคือชีวิตจริงแกก็ไม่ได้เล่นท่าอะไรเยอะมากมายนะ คือเข้าข้อก็ยิงเต็มตีนเลยประมาณนี้สำหรับเชลเลอร์นะ โอเคสำหรับค่าพลังในตำแหน่งหน้าเป้าของ Alan Shearer นะครับ ต้องบอกว่ามีสปีดต้นด้วยนะมีความแล้วก็มีความเร็วด้วย เลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยเยอะมากนะก็คือไม่ใช่สายเลี้ยงบอลอยู่แล้วครับตัวเนี้ยเขาเป็นแบบจับบอลได้ปุ๊บยิงปั๊บหายอะไรประมาณนี้ ควบคุมบอลก็ใช้ได้ครับมีเอาไว้นะแล้วก็ส่งสั้นก็พอได้ แต่การจบสกอร์นี่คือเฉียบขาดนะครับจบสกอร์ 92 นะเยอะมาก แล้วก็พลังการยิงเยอะ 90 หม่งบอลก็เยอะครับหม่งบอลแรงมาก การยิงไกลก็พอได้อยู่นะ 81 ครับ แต่ผมว่าตัวจริงยิงไกลแรงมากนะแล้วคมด้วยนะ ผมว่ามันน้อยไปหน่อย ส่วนวอลเล่เนี่ย 93 ไม่แปลกครับ แล้วก็ยืนตำแหน่ง 92 ปฏิกิริยา 90 โอ้โห เป็นหน้าเป้าที่น่าสนใจเลยนะ ดูจากค่าพลังแล้วถือว่าน่าสนใจเลยครับ ส่วนคุณสมบัติโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าเป้าที่ดีนะ เพราะว่าแค่จบสกอร์เยอะอะไรพวกนี้เยอะ ยืนตำแหน่งปฏิกิริยาเยอะมันก็น่าใช้แล้วครับ แถมพวกวอลเล่ยิงไกลอะไรพวกนี้ก็มีนะ ยิงโค้งก็เยอะ ฟรีคิกก็พอได้ จุดโทษ 91 หน้าเป้าเนี่ยเราดูแค่พลังเรื่องการยิงเป็นหลักก็พอแล้วครับสำหรับเรื่องการวิ่ง หรือการเลี้ยงบอลอะไรเงี้ยก็ดูเป็นรองลงมานิดนึงก็พอครับ แต่คือความเร็วอะสปีดต้นเนี่ยมันก็ต้องมีไว้นะ มันจะได้กระชากได้ลากได้ครับ
Surprise, motherfucker.
ความแข็งแกร่ง 89 เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ เพราะว่าแกไม่ใช่นักเตะตัวใหญ่ครับ แล้วผมเคยใช้เชียร์เลอร์ตำนานก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายฮะ แล้วผมคิดว่าปีนี้ก็เช่นกัน ส่วนนิสัยครับ 9 ชิ้นนะ ก็เยอะแล้วก็มีนิสัยที่สมควรจะมีสำหรับหน้าเป้าครับ ไม่ว่าจะเป็น Sky Controller หรือว่าจะเป็น Goal Master อะไรทำนองนี้ครับ คือโอเคละมีสไตล์ที่เราต้องการนะ ก็ลองไปดูกันได้ครับ ส่วนลูกศรเนี่ยคือดีมากเลยครับ อัตราการบุกเนี่ยสูงถึง 3 เลยนะ แล้วก็เกมรับก็คือปานกลางครับ 2 ขีด ส่วนนิสัยก็จะมี power header อันเดียวนะ เสียดายที่ไม่มี finish shot นะฮะ ถ้ามีมันจะดีมาก แต่ว่ามีเป็นลูกโหม่งแรงนะฮะ ก็ไม่รู้จะได้โหม่งไหมนะในคลิปนี้ ส่วนสโมสรที่แกเคยอยู่ก็จะมีนิวคาสเซิลแล้วก็แบล็กเบิร์นแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับราคาในตลาดนี่ค่อนข้างแพงนะ
Surprise, motherfucker.
ผมว่าก็ยังแพงไปหน่อยอยู่ดีนะเชลเลอร์มันก็ไม่ควรจะแพงขนาดนี้ครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่นราคานี้ก็เก็บไปซื้อตำนานแม่งเลยดีกว่าไหมล่ะ ตัวนี้ผมว่านะ เนี่ยไอราคาที่มันเขียนว่าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยสัก 200-300M เงี้ยประมาณนี้กำลังน่าใช้ครับเหมือนเบิร์กแคมป์อ่ะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอก ก็คือมันแพงเพราะว่าตอนนี้นักเตะมันไม่เยอะ แล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยการ์ดนะฮะในช่วงที่ผมกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้มันไม่มีการ์ดมาปล่อยอยู่แล้วครับ ในอนาคตจะราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไป สำหรับหน้าตาของอลันเชลเลอร์ก็ประมาณนี้นะ มันก็เหมือนปีตำนานป่าวะ น่าจะหน้าเดียวกันแหละนะเขาคงไม่สร้างมาพร่ำเพรื่อเนาะ ก็ลองให้เพื่อนๆดูนะว่าเหมือนกันหรือเปล่าครับ เอ้ย ก็ลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเหมือนตัวจริงหรือเปล่านะสำหรับอลันเชลเลอร์ครับ แต่ที่แน่ๆคือแม่งสร้างหน้าตอนหนุ่มมาเลยนะ หน้ายังหนุ่มอยู่เลยครับสำหรับในส่วนของแท็กติกนะฮะ ก็จะเป็นแผน 4-2-4 นั่นแหละ หรือออกคล้ายๆ 4-1-1-4 นั่นแหละฮะ แต่คือก็ไม่ได้เน้นบุกมากนะ ก็คือสวนกลับอะไรเงี้ยน่าจะดีมั้ง ไม่รู้ดิ ก็ต้องลองดูครับ ก็ไม่ได้นำเสนอว่ามันดีนะ อย่างที่บอกเช่นเคยครับ คือผมไม่เคยบอกว่าแผนผมดีนะ ต้องเอาไปลองเองครับ ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะ ก็ลองดูได้ เพราะว่าทุกคนจะถามตลอดว่าแผนอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็จะแจกตลอดครับ ทุกคลิปผมก็คิดใหม่ทุกครั้งเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยมีแผนซ้ำกันเท่าไหร่ครับ คิดมั่วๆตลอด แต่ออกมามันก็พอใช้ได้นะ อันนี้จะเป็นแท็กติกครับ โอเค ประมาณนี้นะ เป็นแท็กติกสูตร 76 76 76 สูตรฆ่ามดและปลวกนะฮะ ทุย แม่งยาฆ่าแมลงชัดๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำประตู การแอสซิสต์อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าจะมีลูกยิงที่ผิดพลาดก็น่าจะเก็บมาให้ดูเช่นกันนะ โอเค ไปดูกันเลย มา เดี๋ยวมานั่งดูไฮไลท์กันดีกว่าครับสำหรับช็อตแรกฮะ มาดูกัน ลูกนี้เป็นลูกสวยๆเลยนะเนี่ยจังหวะนี้ชิปข้ามหัวไปเรียบร้อยครับ โอ้โห เอาปลายนิ้วตีนสะกิดบอลเบาๆข้ามหัวนะฮะ เป็นประตู เรียกได้ว่าเลือดเย็นมากๆฮะ ลูกที่แล้วว่าเลือดเย็นนะ ลูกนี้เย็นซะยิ่งกว่าน้ำแข็ง เปิดข้ามมาแล้วยิง โอ้โห เนี่ยฮะ บ้าไปแล้วนะ ยิงสามเหลี่ยมมุมแคบเสาแรกเข้าไปเลย เรียกได้ว่าเถื่อนสัตว์ข้าวผัดหมูครับตัวนี้ เรื่องการจบสกอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆของ PCP เลยก็ว่าได้นะฮะในเรื่องการยิงครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างคมมากนะ คมมากจริงๆครับ เรื่องการปั่น การยิงมุมแคบ ยิงเสาไกลอะไรเงี้ยทำได้หมดทุกอันเลยนะสำหรับเชลเลอร์ครับ ก็เป็นนักเตะที่ใช้เท้าซ้ายเท้าขวาได้ดีทั้งคู่แหละ แล้วก็ยิงแรงด้วยนะ จังหวะนี้ตักมาให้โกมิสยิงติดฮะ แล้วเชลเลอร์ก็ซ้ำเข้าไปครับ ก็ค่อยๆดูไปนะทีละจังหวะครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ก็ <laughs> โคตรเถื่อนแล้วดูฮะเอาไป1 EA แล้วจังหวะนี้ฮะ ต่อบอลกันมาจ่ายมาให้โกมิส โกมิสก็เลยชิปแม่งเลยละกันครับก็ผมรวบรวมไอ้ลูกที่ได้ assist มาด้วยนะฮะอาจจะงงว่าโกมิสยิงแล้วไอ้เชลเลอร์เกี่ยวอะไรครับก็ได้ assist นะลูกเมื่อกี้ จังหวะนี้จ่ายมาครับแล้วจ่ายมาให้เชลเลอร์พอจ่ายกลับมาแล้วก็จ่ายกลับไปโอ้โหเล่นชิ่งกันอยู่2ตัวเชลเลอร์จับบอลแล้วยิงเลยครับติดนะแล้วก็วอลคอตซ้ำเข้าไปครับ ถ้าเกิดว่ายิงระยะใกล้ๆแบบประชิดตัวนะมันมักจะยิงไม่ค่อยได้เว้ยเชลเลอร์นะ ต้องมีระยะแบบห่างในระดับหนึ่งนะถึงจะยิงได้นะ จังหวะนี้ก็ assist มาให้พ่อหนุ่มเกาหลีคนนี้ยิงเข้าไปนะครับ เชลเลอร์นี่จากความรู้สึกก็คือคมในระดับหนึ่งตรงที่ว่าถ้ายืนตรงกรอบเขตโทษด้านนอกไอ้ตรงเส้นขาวๆอ่ะ ในระยะนั้นอาจจะยิงได้ดีครับ ลูกนี้หม่งได้ว่ะจะบอกว่าเรื่องการหม่งบอลหม่งแรงมากครับมีพลังแฝงตัวนี้นี่แบบเห็นได้ชัดเจนมากในเรื่องการหม่งนะ ก็ค่อนข้างเป็นตัวหนึ่งที่หม่งได้เช่นกันนะครับเนี่ยลูกนี้ก็หม่งต่อเนื่องไปดี ก็อย่างที่บอกเลยนะว่าลูกหม่งก็ทำได้ครับแต่แค่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทำมากเพราะว่าก็ยังสูงแบบไม่ได้สูงเวอร์นะ182ก็ยังถือว่ากองหลังมันก็ยังสูงกว่าหลายตัวครับ แล้วจังหวะนี้เปิดมาให้อย่างสวยฮะแล้วเพื่อนหม่งต่อกันไปต่อกันมาจนยิงได้ครับเลยได้ว่ามันก็จ่ายได้ยิงได้นะเชลเลอร์ครับมาพูดถึงเรื่องการจบสกอร์กันต่อนะฮะไอตอนยิงเนี่ยนอกกรอบเนี่ยอย่างเช่นแบบสมมติอยู่ใกล้ๆกับเส้นสีขาวเนี่ยมันจะยิงคมเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปยิ่งลึกยิ่งลึกเข้าเนี่ยมันจะคมน้อยลงนะ
Run.
ลูกนี้ก็โอ้โหวิ่งมาเร็วใช้ได้นะฮะแล้วก็ยิงเข้าไปโดยคุณเพื่อนนะครับจ่ายให้นะ แล้วจังหวะนี้เชลเลอร์ดูโอ้โหพลิกตัวหลบมายังไงก็ไม่ซึมเปื้อนแล้วจ่ายต่อมาฮะลูกนี้ชิปข้ามมาแล้วก็พ่อหนุ่มคนนี้ก็ยิงซ้ำเข้าไปเรียบร้อยฮะ กำลังพูดทิ้งเอาไว้เลยนะว่าเชลเลอร์เนี่ยถ้ายิงแบบระยะแบบประชิดตัวมักจะยิงไม่ค่อยคมนะเท่าที่ผมเล่นมา แต่ถ้าเกิดว่าแบบมีพื้นที่ให้แกแบบได้ง้างเท้ายิงนะมันจะยิงแรงเว้ย และอีกเรื่องหนึ่งคือแกยิงไกลไม่ดีจริงๆนะพลังรู้สึกพลังยิงไกลจะไม่เยอะมากนะแบบว่าเอามาจับยิงไกลแบบ ค่อนข้างไกลก็คือเลยไอ้เส้นขาวออกมาพอสมควรนะฮะ มันยิงเบามากผมรู้สึกแบบทิศทางมันไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวหนึ่งที่แบบยิงไกลได้ดีมากนะ ก็ต้องแบบมีระยะระยะหนึ่งอะที่มันพอจะยิงได้ดีครับ
Surprise, motherfucker.
แล้วจังหวะนี้จ่ายมาฮะแล้วจ่ายมาให้เชลเลอร์อีกแล้วยิงเลยครับเนี่ยฮะไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรนะยิงซ้ำเข้าไปเลยได้เลยครับ มันเป็นตัวที่เล่นง่ายนะเชลเลอร์ครับคือแบบเข้าท้าก็ยิงอะไรประมาณนี้ครับไม่ต้องมีอะไรมากนะจังหวะนี้ก็มั่วๆซั่วๆหลุดมาได้แล้วชิปข้ามไปครับโอ้โหอำมหิตเลือดเย็นจิตตามมากครับลูกนี้ เลยได้ว่างามซามไปเลยทีเดียวเชียว แล้วจังหวะนี้เป็นเกมสวนกลับนะ เกมสวนกลับเชียร์เลอร์ก็ทำได้ดีนะฮะวิ่งหาช่องพอใช้ได้เลยครับ ไม่ได้ยืนเป็นสักกระเบือนะ โกมิสตักข้ามมาเชียร์เลอร์พักอกหนึ่งทีแล้วยิงครับโอ้โหลูกนี้แม่นเสาฮะแต่ว่ามีเพื่อนมาซ้ำนะ คือบางช็อตเนี่ยต้องบอกว่าเชียร์เลอร์ถึงจะคมมากก็จริงครับแต่ลูกพลาดอ่ะลูกที่ยิงพลาดก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้จับบอลแล้วยิงเลยนะส่วนไอ้เรื่องการยิงพลาดเดี๋ยวผมมีไฮไลท์ให้ดูช่วงท้ายอีกนิดนึงนะก็จะถึงแล้วครับ ก็อาจจะไม่ได้รวบรวมมาเยอะมากนะแต่จะพูดให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สุดท้ายของเชียร์เลอร์แล้วนะฮะ นี่ไงยิงเข้าไปก็เดี๋ยวไปดู ช็อตที่เชียร์เลอร์ยิงพลาดกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง อย่างจังหวะแรกอันนี้ฮะก็ พลาดแบบน่าเสียดายเชียร์เลอร์ลากเข้ามาเองฮะแล้วกระชากแล้วก็ยังไปได้ต่อฮะกองหลังเวอร์แดดแต่ว่าเสือกยิงเบาอย่างกับหมาเยี่ยวนะ ก็น่าเสียดายไปครับลูกนี้ ทางนั้นที่เป็นตัวยิงแรงนะแต่พอบางจังหวะเงี้ยก็แดกคือยิงเบาๆครับลูกนี้ปั่นครับโอ้โหยังเซฟได้นะคือลูกปั่นเนี่ยต้องบอกว่าไม่มี finish shot เนี่ยก็มีผลพอสมควรนะไม่ใช่ว่าจะปั่นคมทุกลูกครับ เนี่ยอย่างลูกนี้ฮะมันปั่นดีแล้วนะแต่ว่ามันยังมุมไม่พอไงโกมันก็เลยปัดชิวครับ แล้วจังหวะนี้เปิดข้ามมาฮะเชลเลอร์ก็เลยจ่ายไปให้เพื่อนนะฮะแล้วเพื่อนแน่นอนว่าจะต้องปั้นเชลเลอร์ก็จ่ายกลับมาแล้วเชลเลอร์ยิงครับโอ้โหเนี่ยฮะอย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่ายิงออกมาค่อนข้างไกลเกินเนี่ยมันจะยิงเบาเว้ยไม่รู้เป็นไร จังหวะนี้คือทำดีทุกอย่างแล้วครับแต่เสือกยิงไปติดนะ ไม่รู้จะโทษโกหรือโทษคนยิงดีครับ ก็ไฮไลท์การยิงพลาดก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็รวบรวมมาให้ดูกันแค่หอมปากหอมคอนะก็เดี๋ยวไปฟังบทสรุปช่วงท้ายด้วยครับว่าตกลงแล้วครับเชลเลอร์เนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะ โอเคครับก็เดี๋ยวมาฟังบทสรุปของอลันเชียเลอร์ช่วงท้ายกันนิดนึงละกันนะฮะก่อนจบคลิปแน่นอนว่าปีที่ผมยกมาให้ดูด้วยก็จะเป็นปีตำนานนะค่าพลังแม่งเยอะกว่าแทบทุกอย่างเลยครับสำหรับสรุปสั้นๆนะก็ถือว่าเป็นนักเตะ CP ที่ค่อนข้างยิงคมอันนี้คือจุดเด่นนะที่ผมพูดถึงจุดเด่นก่อนก็คือยิงคมฮะยิงมุมแคบอะไรพวกนี้ทำได้ดีมากนะฮะแล้วก็ความเร็วเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่ากลางๆแล้วกันครับเหมือนจะเร็วนะค่าพลังเป็นสีฟ้าครับแต่เล่นจริงๆก็ไม่ได้เร็วมากครับเป็นตัวหนึ่งที่แบบกลางๆแล้วกันไม่เร็วมากนะส่วนเรื่องกับการพลิกบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากครับตอนเล่นในเกมก็พลิกบอลธรรมดานะไม่ได้เร็วมากสำหรับรูปร่างเขาก็จะเป็นรูปร่างมาตรฐานใช่ไหมแต่พอในเกมเนี่ยมันจะรู้สึกแบบตันๆนิดนึงอ่ะถึงจะสูงถึง182แต่ก็ยังรู้สึกว่าแบบตัวหนาๆตันๆนิดนึงนะแต่ว่าตอนเล่นจริงก็ไม่ได้แข็งมากครับจากความรู้สึกอะนะ ส่วนเรื่องการหาช่องอะไรพวกนี้ก็คือทำได้ดีครับแต่ถ้าถามว่าความรู้สึกแบบแม่งเก่งเท่าระดับตำนานไหมผมว่ายังห่างไกลนะถือว่ายังห่างไกลครับเพราะว่าตำนานเนี่ยมันมีความโกงอยู่นะในปี World Legend นะมันยังมีความรู้สึกแบบเฮ้ยจับบอลจะยิงป้างหายอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ปีเนี้ยคือบางช็อตก็ไม่เข้าครับอย่างที่ผมให้ดูในไฮไลท์นะบางช็อตก็ไม่เข้าครับแต่ปีตำนานเนี่ยเวลาจับบอลได้ส่วนมากจะยิงแบบแรงมากแต่ปีเนี้ยคือแบบบางช็อตก็ยิงเบาเบาเบาอย่างกับหมาเยี่ยวเลยนะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าผมจะสรุปนะ ตอนที่เราดูราคากันในคลิปรู้สึกว่าจะเท่าไหร่วะ 500 หรือ 700 หรือ 600 นะ ก็คือไม่คุ้มฮะ 500 600 700 ไม่คุ้มเด็ดขาด รอลดอย่างเดียว รอราคาลดเหลือสัก 200 300 อย่างเงี้ย อันเนี้ยพอจัดได้แล้วนะ 200 300 นี่คือดีแล้วครับ เอาความรู้สึกผมนะ มันดีกว่าไอ้ฟอลเกา World Best อะเออ เอ้ย เออ ถูกต้องแล้ว มันดีกว่าไอ้ฟอลเกา World Best ดีกว่าบีย่า World Best แน่นอนนะ ความรู้สึกที่เล่นมานะ คือแบบไอ้2ตัวนั้นแม่ง <laughs> เฉยๆอะ แต่ตัวนี้ยังโอเคอยู่นะ ก็ราคาก็ถ้าอยู่สัก 200 100 กว่าหรือ 300 เนี่ยโอเค น่าจับใช้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าแพงกว่า 300 ขึ้นไปผมว่ายังไม่คุ้มนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือใครอยากจะเอามาทำ full team ใครอยากจะใช้จริงๆก็ซื้อมาลองดูได้ครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ส่วนเรื่องการเล่นเนี่ยถ้าเราชอบสักอย่างครับ ตัวไหนแม่งก็ดีหมดแหละ โอเคสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอยากดูรีวิวนักเตะ CP ตัวไหนต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะฮะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า